สวัสดีทุกคนที่เกิดวันเสาร์แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่1ของเดือนกันยายน 2564 คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Moon พระจันทร์เศร้านั่นเอง ความหมายไพ่แบบทั่วไป คุณอยู่ในช่วงอารมณ์ เป็นความคิด ความฝัน จินตนาการ บางคนก็อยู่ในช่วงมีความคิดสร้างสรรค์ คิดเกี่ยวกับศิลปะผลงาน ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับงานศิลป์นะคะ หรืออารมณ์เป็นอารมณ์ช่วงหนึ่งค่ะ ดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกเรา มีผลต่อจิตใจมนุษย์ค่ะ ทางด้านความคิดจินตนาการ บางทีก็อาจฟุ้งซ่าน ฟังคำทำนายนะคะ เอาเรื่องสุขภาพเลย คนวันเสาร์ใน7วันนี้ ร่างกายคุณแข็งแรงดีนะคะ แต่จิตใจคุณอะฟุ้งซ่าน บางคนก็ วิตกกังวล บางคนก็เศร้า บางคนก็เครียดนะคะ ในบางคนอีกเหมือนกัน คุณอาจจะมีผื่นคัน เพราะน้ำเหลืองไม่ดี ที่สำคัญอย่าเครียดหรือคิดมากเกินไปค่ะ เพราะอยู่ในช่วง7วันที่คุณวิตกกังวลเกินไป เครียดเกินไป ระบบต่างๆในร่างกายก็อาจจะรวนเร แปรปรวนนะคะ ขออภัยด้วยนะถ้าแม่หมอพูดอะไรผิดบ้าง ต่อมาเรื่องการงานค่ะ การงานคนวันเสาร์ไพ่เดอะมูนจะให้ผลดีงานเกี่ยวกับงานกลางคืนค่ะ ถ้าพ่อค้าคนค้าขาย เปิดร้านกลางคืน ค้าขายช่วงกลางคืน พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนี่จะให้ผลดี ส่วนคนทำงานประจำ เป็นช่วงที่เกิดปัญหาในที่ทำงาน เช่น มีการทุจริต คดโกงในที่ทำงาน หรือคุณถูกใส่ร้าย ขอให้ระวังนะคะ ในสัปดาห์นี้ ให้ระวังตัว ระวังการทำงาน ทำอะไรเอาถูกต้องไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้มีเอกสารหลักฐาน เป็นชิ้นเป็นอันเราจะได้ มีข้อมูล เมื่อเกิดปัญหา มาเรื่องการเงินค่ะ การเงินคนวันเสาร์ คุณอย่าใจอ่อน ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือการเงินในช่วงนี้ เพราะ ในไพ่นี้ใน7วันนี้คุณเองน่ะ ช่วยใครไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้าคุณช่วยเขา คุณก็จะลำบาก หรือถ้าคุณช่วยได้ ก็ช่วยเท่าที่คุณไหวนะคะ ไม่ต้องหวังว่าเขาจะเอามาคืน ทั้งการลงทุนด้วย เป็นช่วงที่คุณต้องเข้มงวดเรื่องการเงิน ค่าใช้จ่าย การลงทุน การจะช่วยเหลือผู้อื่น ให้คิดให้ดีค่ะ เป็นช่วงต้องควบคุมค่าใช้จ่ายว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร คุณก็ยังผ่านไปได้ค่ะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณวิตกกังวลเรื่องเงิน ถึงมีเงินคุณก็ยังกลัว ความไม่มั่นคง นะคะ ส่วนความรักคนวันเสาร์ในคนโสดคนม่าย อยู่ในช่วงไม่มีความสุขเรื่องความรัก เหมือนสิ่งที่คิดที่หวัง ไม่รู้คุณจะสมหวังไหม ความรักที่เป็นอยู่น่ะ จะใช่ไหม จะมั่นคงไหม บางทีก็ไม่ไว้ใจ คนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ก็เป็นช่วงไม่หวานชื่นรื่นรม เหมือนที่ผ่านมา คุณไม่มีความสุขใจ มีสาเหตุจากความระแวง คนรักหรือเข้าใจผิด คิดผิด แล้วอยู่ในช่วงวิตกกังวลคนเดียว คือมีอะไรก็ไม่ถาม มีอะไรก็ไม่พูด แต่คิดอยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ เมื่อฟังแม่หมอแล้ว ก็คุยกันได้ มีอะไรก็คุยกัน คือให้มีสติในช่วง7วันนี้ อย่าปล่อยให้เป็นไปตามอารมณ์ ขอให้เราดึงสติเรากลับมานะคะ สำหรับคนวันเสาร์ แม่หมอจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็บอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมรักษาตัว รักษาใจให้แข็งแรงนะคะ จะได้มาพบกันใหม่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ 1ไลค์ 1แชร์ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่